สิทธิบูชาต่อพระบิดาพระศิวนารายณ์พระผู้เป็นเจ้า สิทธิบูชาต่อพระราชมารดามหาเทวีพระศรีอุมาพระมหาลักษมีพระมหาสรวตีทุรคากาลี องค์พระศรีคเนศวรองค์พระคันธกุมารพระผู้เป็นเจ้าด้วยการบูชาแสงสว่างบูชาไฟในพิธีสถานขอจงถึงเดชพระผู้เป็นเจ้าในการบูชาครั้งนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ โอมสติปรมัสสติ
เรียกแม่ที่โพกผ้าแดงโพกผ้าแดง
โอ โอมมหารตีชิมาตาปี เช สติโย โอมบูชา บิดา มารดาบูชารตี โอมเรื่องโอมมาโอมนมชีวาโอมเจนารายวันลอยบูชา น้องอัญเชของพระบิดาน้องอัญเชของพระบิดา อา โอ โอมหาบูชา โอ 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 โอมหาเทวา โอมบู มารดา ศรีอุมามหา ราณี โอมหาลักษมีสราวเตบุรพากาลีปราวตีมาตา ไว้บอนแห่งพรมาตาโอไว้บอนแห่งพรมาตา โอมหราหรา หราหราทุกเจมาตาปี โอมหราหรา หราหราสีคเนตมหา โอมบูชา อารเต อัคนีเทวีบูชา แห่งพระพรมาตาพระแม่ศรีมหาเทวีศรีคเนศปางนำพึ่งนอบูชา น้อมประนมบังคมวิงวอนขอพระพรไว้วอนบูชา โอมหราหรา หราหราเทมาตากี โอมหรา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 บูชา รตีลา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  ลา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 เจ ลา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  เชติโฮ กราบพระนมบังคมกงวิงวอนขอพระพรไว้วอนบูชา องค์เชิญสรรเสริญบูชา อารตีแห่งพิธีบูชา ที่พระองค์ประสงค์บารมีอารตีเทวีพระศรีอุมา ลูกชายยกกอดครวญหา พระมารดาแม่เจ้าประทานพรชัยลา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  ลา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  ลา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  เพียงจะโอพระทรงฤทธา ด้วยพระปุญญามหาราณี ขอพระพรแห่งพระเมตตาดีพระเทวีกาลีประทานพร เช่ ได้ฤกษ์งามและได้ยามดี สู่พิธีและวันนี้จะบูชา ไว้วิงวอนแห่งพรพระมาตา เสด็จลงมา กาลีโอ กาลีโอ กาลีโอ